รหัส 1.3.01 ข้อ 052 มีคะแนน 5 คะแนน Welches Verhalten ist richtig? Welches Verhalten ist richtig? คำถามถามว่า การปฏิบัติแบบไหน อะไรที่ถูกต้อง เรามาดูในภาพนะคะ สถานการณ์คือเรากำลังเปิดไฟเลี้ยวที่จะเลี้ยวซ้าย ซ้ายมือของเรามีรถสีเขียวกำลังจะออกจากซอย มีรถทิ้งขยะนะคะที่อยู่ในซอย และตรงข้ามของเราก็คือมีรถจักรยาน สถานการณ์แบบนี้ ถ้าคุณเจอภาพแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ อะไรที่ถูกต้อง ก่อนจะไปเฉลย ผึ้งให้เพื่อนๆได้ลองคิดเองก่อนนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช่ไหม Ich verzichte auf meine Vorfahrt, um die Kreuzung nicht zu verstopfen. ข้อหนึ่งเขาบอกว่านะคะ Ich verzichte auf meine Vorfahrt ก็ประมาณว่าฉันเนี่ยก็สละสิทธิ์ Vorfahrt ก็คือสิทธิ์ไปก่อนใช่ไหม เราก็ให้สละสิทธิ์ไปก่อน เพื่อนะคะ um die Kreuzung nicht zu verstopfen. Kreuzung หมายถึงแยกตรงนี้ nicht นะคะ ก็คือไม่ zu verstopfen หมายถึงการที่เป็นการกีดขวาง การบล็อกนะคะ ก็สรุปง่ายๆ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า ในกรณีแบบนี้ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ให้ฉันเนี่ยสละสิทธิ์ไปก่อน เพื่อที่จะไม่เป็นการบล็อกแยกอันนี้นะคะ ไม่เป็นการกีดขวางการจราจรตรงแยกอันนี้ ถูกไหม ต่อมาข้อที่2 Ich darf vor der Radfahrerin links abbiegen. Ich darf ฉันได้รับอนุญาตนะคะ vor ให้ไปก่อน der Radfahrerin นะคะ ก่อนคนปั่นจักรยานผู้หญิงคนนี้นะคะ links abbiegen ในการเลี้ยวซ้าย ข้อ 2 เขาบอกว่าในกรณีแบบนี้ฉันได้รับอนุญาตให้เลี้ยวซ้ายไปก่อนผู้หญิงที่ปั่นจักรยานมา ถูกไหม ต่อมาข้อที่ 3 ใช่ไหม Ich muss die Radfahrerin durchfahren lassen. Ich muss ฉันต้อง die Radfahrerin นะคะ ให้ผู้หญิงที่ปั่นจักรยานนี้ durchfahren lassen ขับผ่านไปก่อน ข้อ 3 เขาบอกว่าในกรณีแบบนี้ ฉันจะต้องให้คนปั่นจักรยานนะคะ ผู้หญิงคนนี้ไปก่อน เพื่อนๆคิดว่าข้อใดถูกต้อง ทวนให้อีกหนึ่งครั้ง โจทย์ถามว่าอะไรที่ถูกต้องในสถานการณ์นี้นะคะ 1เขาบอกว่าให้ฉันเนี่ยสละสิทธิ์นะ ฉันจะต้องสละสิทธิ์ไปก่อน เพื่อที่จะไม่เป็นการกีดขวางการจราจรในแยกนี้ ใช่ไหม ข้อ 2 เขาบอกว่าฉันมีสิทธิ์ไปก่อนคนปั่นจักรยาน ใช่ไหม ส่วนข้อ 3 เขาบอกว่า ในกรณีนี้ให้ผู้หญิงที่ปั่นจักรยานเนี่ยไปก่อน โอเคค่ะ ให้เวลาคิด 3 วินาที คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูภาพก่อน ในภาพแปลว่าเราอยู่ที่ไหน คำตอบคือในหมู่บ้าน เพราะว่ามีตึกราบ้านช่อง แปลว่าเราอยู่ในหมู่บ้านนะคะ กฎในหมู่บ้าน คือถ้ามีป้ายให้ยึดป้าย ถ้าไม่มีป้ายใช้กฎขวาก่อนซ้ายนะคะ ตรงนี้มีป้ายจราจรอะไรไหม คำตอบคือไม่มีเลยนะคะ โล่งๆ แปลว่าตรงนี้ใช้กฎขวาก่อนซ้ายนะคะ ขวาก่อนซ้าย เราเรียงลำดับความสำคัญแบบนี้นะ ขวามือของเรามีรถไหม ไม่มี โอเคนะ ขวาก่อนซ้าย ขวามือไม่มีรถนะคะ และในกรณีที่เราจะเลี้ยวซ้าย กฎตรงนี้คือต้องให้รถสวนทางไปก่อน แปลว่ารถสวนทางของเราคือจักรยานนะคะ ในกรณีนี้ต้องให้จักรยานไปก่อน แปลว่าตามความสำคัญเนี่ย จักรยานมีสิทธิ์ไป แล้วก็เป็นตัวเรา แล้วถึงจะเป็นรถสีเขียว ถูกไหม เพราะว่ารถสีเขียวนะคะ เราเป็นขวามือของรถสีเขียว อันนี้คือความสำคัญเนาะ แต่เรามาดู ในกรณีนี้ข้อใดถูกต้อง ถ้าเราเลี้ยวไปตรงนี้ เห็นรถถังขยะไหมคะ เก็บขยะจอดอยู่ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ ในกรณีที่เราจะเลี้ยวเข้าไปตรงไหนก็ช่างเลยนะ ถ้าคุณคิดว่ามันจะเป็นการกีดขวางการจราจร คุณจะต้องสละสิทธิ์นะคะ แปลว่าในกรณีนี้ ใครได้ไปก่อนนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าฉันเนี่ยสละสิทธิ์ทางเอกเนาะสิทธิ์ไปก่อนเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการกีดขวางการจราจรเนี่ยติ๊กถูกได้เลยนะคะ ทุกสถานการณ์เลยนะ ถ้าคุณคิดว่าจะเป็นการกีดขวางการจราจร คุณจะต้องสละสิทธิ์ไปก่อน แปลว่าข้อ1เนี่ยถูกแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่2เขาบอกว่าฉันมีสิทธิ์เลี้ยวไปก่อน รถจักรยาน อันเนี้ยถูกไหม ไม่ถูกนะคะ ผิด เพราะว่ารถจักรยาน เขามีสิทธิ์ไปก่อนเรา เนาะ แปลว่าข้อ 3 ถูกนะคะ การจะเลี้ยวซ้ายทุกครั้งจะต้องให้รถสวนทางไปก่อน นั่นก็คือ Ich muss die Radfahrerin durchfahren lassen ฉันจะต้องให้รถสวนทางไปก่อน ในที่นี้หมายถึงรถจักรยานนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ถูกต้อง ข้อที่ 2 ผิด แล้วถ้ามีคำถามว่า ใครได้ไปก่อนไปหลัง ในสถานการณ์แบบนี้เวลาเราสอบขับนะคะ เปิดไฟเลี้ยวรอแบบนี้ และให้เพื่อนๆได้ถามครูเลยว่าเราจะเลี้ยวซ้ายต่อไหม หรือเลือกที่จะตรงไป หรือจะเปลี่ยนทิศทางนะคะ ถ้าเขาบอกให้เปลี่ยนทิศทางเราก็แค่เปลี่ยนทิศทาง แต่ถ้าครูผู้คุมสอบบอกว่าให้รอเลี้ยว เราก็แค่หยุดรอตรงนี้จนกว่ารถเก็บขยะจะเคลื่อนตัว มีพื้นที่ว่างให้ไปได้ เราถึงจะใช้สิทธิ์ของเรานะคะ นึกภาพออกเนาะ ถ้ารถขยะยังจอดเก็บขยะอยู่ ให้เราอยู่จุดนี้ก่อน อันนี้คือกรณีที่ผู้คุมสอบบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนทิศทางนะ โอเคค่ะ ข้อนี้ก็ผ่านไปนะคะ ทฤษฎีในการสอบมันก็จะเป็นพื้นฐานในการเรียนภาคปฏิบัติเช่นกัน เจอกันข้อต่อไปนะคะ